ก็ขอกราบสวัสดีผู้ชมท่านเลยนะครับ วันนี้อยู่ผม powful และมีผมก็จะมาทำการรีวิวเซิร์ฟที่มีชื่อว่า Zeqa นะครับ ก็เซิร์ฟที่จะเป็นเซิร์ฟแนว PVP นะครับ จะเป็นแนวเอาไว้ซ้อมซะมากกว่า ก็ สำหรับท่านผู้ใดที่อยากฝึก combo อยากฝึกตีอะไรพวกนี้ก็มาเล่นเซิร์ฟนี้ได้นะครับ ก็โอเค IP จะอยู่ด้านล่างนะครับ ก็เดี๋ยวผมพาจะไปทัวร์เซิร์ฟนะครับว่ามีอะไรบ้าง โอเคครับก็โดยเซิร์ฟนี้ผมจะเป็นแอดมินอยู่นะครับ ก็ เวลามีปัญหาอะไรก็สามารถติดต่อทางผมได้ หรือไม่ก็ส่ง support ใน Discord ก็ได้ เดี๋ยวผมจะทิ้ง Discord เซิร์ฟไว้ใน description นะครับ โอเคครับ ก็แล้วเข้ามาหน้าเซิร์ฟมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็กฎจะอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ ก็อ่านกฎได้เลยครับ ก็ผมจะไม่ขออ่านอะไรกันนะเพราะเป็นภาษาอังกฤษผมไม่อยากอ่านผมอาย ก็จะมี นี่จะเป็นพวก rank นะครับ ว่าราคาเท่าไหร่บ้าง แล้วก็จะมี leaderboard ส่วน leaderboard leaderboard ก็คือแบบว่าพวก top อะพวก top top อะพวกว่าเล่นจะพวกจัดอันดับอะที่มันไต่ rank อะก็จะอยู่ประมาณเนี้ย เนี่ยครับ Elo ก็จะประมาณเนี้ยครับ โอเคครับ ก็ผมจะมาทัวร์พาทัวร์ FFA นะครับ ก็ FFA ก็จะมีอยู่เท่าไหร่วะ 1 2 3 4 5 6 7 8 8 game mode นะครับ ก็เดี๋ยวผมพาทัวร์ทีละอันเลยนะครับ โอเคครับ Fist ก็อันนี้จะเป็นโหมดที่ว่าต่อยกันจนตายนะครับ ก็สามารถต่อยตีลอยเหมือน KB มือถือครับ แต่ว่า อันนี้จะแนะนำให้แบบว่าแนวมือถือมาเล่นมากกว่าคอมนะครับ เพราะว่าจะฝึกได้ดีกว่า โอเคครับแล้วไปตอนต่อไปเลย เฮ้ย นี่ก็ได้ อันนี้เป็น grapple นะครับ เอ้ย combo นี่หว่าอันนี้เป็น combo นะครับ ก็จะออกกันแนวแบบว่าตีรัวๆนิดนึง แต่จะสำหรับพวกคอมสามารถมาฝึก combo กันได้นะครับ ก็จะแบบว่าตีรัวๆแบบว่าคิดมันจะไวกว่าปกตินิดนึงนะครับ โอเคผมมาพาทัวร์สนามก็พอแล้วเพราะตอนนี้มันก็ประมาณตี 1แล้ว ไม่อยากอัดนาน โอเคครับอันนี้จะเป็นโนริบับนะครับพอร์ต PVP ครับท่านผู้ชมท่านก็น่าจะรู้จักกันอยู่ จะเป็นแนวแบบว่าพอร์ตนะครับ แบบว่า ตีปลายาตีปลายา แล้วก็ซูโม่นะครับ อันนี้น่าเล่นได้เขามีคนเล่นอยู่ ซูโม่ก็จะเป็นแนวแบบว่าอะไรอะ จะตีกันให้ตกอะครับหรือไม่ก็ฝึก combo นี้ก็ได้ใช่ไหมครับคนนี้ฝึก combo อยู่ เนี่ยฝึก combo ได้ง่ายๆครับเซิร์ฟนี้ อันนี้จะเป็น KB ของทางซูโม่นะครับ ก็จะตีลอยกว่าปกติโอเคผมจะตายกันแล้วกัน ผมจะพยายามอัดให้ไวที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูน็อกกันเลยนะครับน็อกก็จะเป็น อันนี้คือไอ้มัน bug นี่หว่า อันนี้คือลูกธนูนะครับ จะเด้งกว่าปกติ ก็คือสมมติว่ายิงใครไปปุ๊บอะมันก็จะเด้งไปเลยเว้ย ไม่มีตัวอย่าง game mode นะครับ เพราะว่าผมขี้เกียจอัด ก็ผมมารีวิวเซิร์ฟเฉยโอเค อันนี้ก็จะเป็น stick นะครับ ก็สามารถตีให้คนอื่นตายตกไปได้นะครับ โดย ระบบเซิร์ฟก็จะประมาณว่าสมมติคุณได้1 kill คุณก็จะได้เหรียญตังค์เว้ยซึ่งตังค์เนี่ยคุณสามารถเอามาแลกของในนี้ได้เข้าใจไหม เนี่ย cosmetic shop อันนี้จะมีพวก cosmetic ต่างๆนานาให้สุ่มนะครับมีแค่ระบบสุ่มนะครับไม่มีแบบว่าระบบซื้อแบบว่าซื้อเป็นอย่างเดียวอะเข้าใจปะ มีแค่ระบบสุ่มเพราะฉะนั้นก็สุ่มๆเอาซะเนี่ยก็1,200กล่องละ1,200บางอันนะครับก็นี่ประมาณนี้นะครับ โอเคก็ไปดู game mode ต่อไปเลยก็จะเป็น OIC นะครับตอนนี้ไม่มีคนเล่นนะครับอันนี้ก็จะเป็นแนวแบบว่าอะไรอ่ะ ยิงครั้งเดียวตายอ่ะแบบถ้ายิงโดนปุ๊บก็ตายแล้วก็จะ reload กระสุนใหม่ แล้วพอฆ่าคนได้ปุ๊บก็จะ reload กระสุนใหม่ของจะรีเรื่อยๆครับเวลายิง ก็ map ก็จะประมาณนี้นะครับก็ผมพาทัวร์แล้วกันนี่น่าเป็น signature สุดเลยมั้ง เหมือนว่านะ นี่ครับ map OIC ก็จะประมาณนี้นะครับก็เนี่ยเป็น map ที่มันลงทุนสร้างสุดแล้วนะผมว่า โอเคต่อมาก็จะเป็น บิวนะครับก็บิวอันนี้ก็จะเป็นแนวแบบว่าคล้ายๆ SkyWars เลยครับแต่ว่าของไม่ดีกว่าเอาไว้ฝึกแบบว่า pro cut นะครับ pro cut คือการแบบว่าคุณไปแบบเขาเรียกอะไรนะ คุณไป สมมติเนี่ยคุณจะตกใช่ไหมคุณก็ปาโฟไปแล้วก็ cut อย่างนี้ เข้าใจไหมก็จะประมาณนี้ ขอค่าเท่าไหร่ก่อนแล้วกันโอเคกลับแล้ว ปาดีกว่า โอเคครับก็ต่อมาก็จะเป็น Resistance นะครับอันนี้ก็จะสามารถฝึก combo ใน The Hive ได้นะครับอันนี้ ก็ KB จะเหมือน The Hive เลยครับในนี้ สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับก็ โดยรวมก็ผมจะบอก KB แต่ละอันให้ ก็คือ Fist กับ Sumo เนี่ย KB เหมือนกันเลยแล้วก็ No Debuff กับ No Debuff แยกที่เหลือคน combo แยกหมดเลยเว้ยอันนี้คือ KB แบบคล้ายๆ The Hive No Debuff ก็จะเป็นคล้ายๆ The Hive เหมือนกันแต่ว่าต่างกันหน่อยนึง Sumo กับไอ Fist อะ KB เดียวกันนะแบบว่าเด้งลอยลอยเหมือนกันเข้าใจไหมมันจะแบบแนวให้มือถือเล่นนะครับ แบบมันได้ลอยง่ายๆหน่อยเวลาตีโอเคแล้วก็จะเป็น Duel นะครับก็ Duel จะมีอยู่ประมาณ กี่โมงวะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 game mode ก็ประมาณนี้ผมไม่อยากเรียกให้หมดดิมันมีอะไรผมจะไปทีละอันแล้วกันนะครับก็ สำหรับคนเล่น Java แบบก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่ามีอะไรบ้าง bridge ก็คือแบบว่ายังไงอะ ก็คือแบบว่าลงหลุมอะแบบว่าต่อบล็อกไปลงหลุมอีกคนนึงอะแล้วก็พวกอย่างอื่นก็จะเป็นเนี่ยรายละเอียดก็ผมไม่อยากอธิบายอะไรก็ผมจะแค่มารีวิวเซิร์ฟเฉยเอายอดวิวนะโทษทีแล้วกัน โอเคครับก็บอทยังไม่มานะครับก็ใกล้มาแล้วแล้วจะมีอีเวนต์นะครับอีเวนต์จะตอบมาเรื่อยๆครับ เดี๋ยวถ้าเกิดแอดมินหรือว่าทางฝั่งของคนที่เป็น content creator เขาจะมา host ให้อีเวนต์อะ โอเคแล้วก็มีปาร์ตี้นะครับก็ท่านผู้ชมสามารถทำการ 4v4 2v2 หรือ 3v3 ก็ได้ครับ แบบว่าสมมติมาด้วยกัน8คนอะไรเงี้ยคุณก็ทำ 4-4 ชนกันได้อะไรเงี้ยครับ โอเคแล้วก็มี spectate นะครับก็คือสามารถดูคนที่กำลังสู้กันอยู่ได้ เข้าใจไหมสมมติคนเล่นในบอทคุณสามารถดูคนสู้บอทได้คนเล่นปาร์ตี้สามารถดูคนสู้ปาร์ตี้ได้ในอีเวนต์สามารถดูคนเล่นอีเวนต์ได้เข้าใจไหมครับ เนี่ย โอเค แล้วนี่ก็จะเป็น setting นะครับต่างๆนานามากมาย ก็นี่เป็น cosmetic นะครับ เวลาจะเปลี่ยนของเนี่ยกดเอาเรียกเอาเลยว่าจะใช้อะไร แต่ว่ามันต้องมีก่อนนะถึงจะใช้ได้ ถ้าไม่มีใช้ไม่ได้นะ พวก custom tab อะไรพวกนี้พวกแบบพาวบอยพาวบอยสีเหลืองลุงเนี่ยต้องซื้อเอานะครับ ก็ของผมซื้อมาประมาณ150 บาทนะครับ มันราคา150 บาท ผมไม่ได้เติม ผมเด็กเส้นครับโทษที ก็มีของอย่างอื่นก็ได้ครับ มันก็จะมีเรื่อยๆเลยครับ ลองมาหาอ่านดู แล้วก็ จะมี setting นะครับ ก็จะมีแบบว่าสมมติถ้าคุณท่านไม่อยากปิดเนี่ย ไอ้ตรงกลางอ่ะ เห็นไหมตรง CPS อ่ะ ให้มันโชว์อ่ะ ถ้าอยากปิดก็กดตรงนี้แล้วก็ปิดไปเลย แล้วกด submit ด้วยนะ แล้วก็ทำมันก็จะไม่มีละเห็นปะ โอเคครับ ก็ อยากให้คนเซิร์ฟเซิร์ฟนี้กันเยอะๆนะครับ ก็เซิร์ฟนี้เป็นฝีมือคนไทยนะครับ ตัวผมเป็นแอดมินนะโอเคครับ ก็ สวัสดีครับสวัสดี ไปแล้วไปแล้ว ยาฮู